สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Must Used Car นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถที่มัดนำมารีวิวนะคะ ก็คือ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นปี 2012 นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจรถผ่อนถูกๆ ราคาไม่เกิน 300,000 นะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะ ช่องนี้นะคะจะอัปเดตในส่วนของรถน่าใช้ราคาถูกนะคะ ผ่อนถูกๆเอาไว้นะคะ เป็นรถที่หลายๆคนตามหานะคะ Toyota Altis นะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอก 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ท่อแต่งมาเรียบร้อยแล้ว มีความแอบซิ่งด้วยนะ คันเกียร์คือแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูกันให้จบคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเดินรอบๆกันก่อน ตัวนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะคะ โทรมาพรุ่งนี้ไม่แน่นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานนะคะ อันนี้เอาออกก่อน <laughs> อันนี้ไม่รู้ใครมาอันนี้ไว้เอาออกก่อนนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานนะคะ คราบสติกเกอร์พวกนี้เดี๋ยวเอาออกให้นะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ พวกสติกเกอร์พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกให้นะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ แม็กเดิมๆนะคะ ให้ดูกันก่อน รอบคันติดสเกิร์ตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6G นะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว ดวงไฟนะคะ ตัวนี้เป็น Multi Reflector นะคะ กระจังหน้าเป็น 2 ชั้นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมันตัดด้วยโครเมียม แค่ส่วนของตรงนี้นะคะเป็นรถปี 12 นะคะ ลูกค้าคันนี้ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้ ไม่มาที่นี่นะคะ ไม่มาที่บริษัทสามารถให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้ามีการจัดส่งรถสไลด์ให้นะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ลูกค้าได้ดิสเบรก4ล้อ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะเจ้าของเดิมเขาจะไม่ติดฟิล์มด้านหน้านะคะ คู่หน้านะ ลูกค้าเห็นไหม อันนี้คือเขาจะแต่งแบบซิ่งๆมานะคะ ลูกค้า อันนี้ เวลาสตาร์ทเครื่องนะคะ เสียงเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย คือท่อเขาทำมาแล้ว นะคะ นี่นะคะ ท่อเขาก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ดูข้างในกันหน่อยนะคะคันเกียร์นี่เห็นไหมคือแบบว่ามาสภาพแบบเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งท่อมานะคะแต่ในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะเป็น 1.6 นะคะปี 2012 เลขไมล์อยู่ที่ 171,500 กว่ากิโลนะคะ นี่ กระจกมองข้างนะคะปรับพับไฟฟ้านะคะด้านในนะคะด้านในเนี่ยจะเน้นเป็นสี เบจนะคะเบจสีเข้มนะคะลูกค้าคันนี้เนี่ยคือจะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะก็ขายตามสภาพนะคะสำหรับคันนี้ ก็จะฮืดๆแบบนี้หน่อยนะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านอ้าว4ก้านนะคะนี่ นะคะเป็น 1.6G ปี 2012 นะคะปีก็อาจจะ ลึกนิดนึงนะคะ ราคา 200,000 กว่าบาทให้ดู นี่มีคนมาถอดเปิดดูแล้วแหละเบื้องต้นนะคะ ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องงัดเองเพราะปกติมันจะงัดยากมากนะคะกระดูกงูเนี่ย นะคะเม็ดอาร์คต่างๆคืนอยู่ครบ นะคะโครงสร้างบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะตรงนี้คือรับประกันเลย นะคะ เก็บนิดนึง ด้านในนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่นะคะ เป็นรถ4ประตู รถใช้งานจริงๆ ดูด้านหลังกันหน่อย ตัวนี้เดี๋ยวจะหาแผ่นมาใส่ให้นะคะแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะ ตัวนี้ รถสภาพเพิ่งเข้าเลยก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้าโอ้โห นี่ ใส่ซิ่งนะ โอ้โหถ้านายกลัวเมียนะนายออกจากแก๊งเราไปเลยนะคะ เขาว่ามาอย่างนี้นะ โอเคอันนี้ก็ฝากเป็นตัวเลือกนะคะ ราคาไม่แรงสำหรับคันนี้ นะคะราคาไม่แรงเน้นใช้งานเลยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะคะคันนี้ เอาละเปิดมาแล้วนะคะห้องเครื่องอย่างน้อยก็ถือว่าห้องเครื่องยังใหม่นะลูกค้า นี่นะคะห้องเครื่องถือว่ายังใหม่แล้วก็คานคือสวยอยู่สวยเลยนะคะ นี่คือคานสภาพสวยมากนะคะไม่มีรอยชนเลย นะ นี่นะคะห้องเครื่องคือ <laughs> อย่างน้อยก็ทำความสะอาดห้องเครื่องมาให้นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์คือเงียบสนิทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะ โอเค ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ รถปี 12 ผ่อนแค่ 5-6 พันบาทเท่านั้นเองลูกค้า ใครดีใครได้นะคะ สภาพนี้ก็ขายตามสภาพนะคะ ราคาบอกได้เลยว่าคันนี้ราคาไม่แรงนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พันบาทเท่านั้นเอง ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ปี 2012 คันนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ